ว้าว ว้าว ยายน้อยมาดู ว้าว คืออีหยังอ่ะ ว้าว อีหยังแดงๆ ว้าว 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 ไปดึงซอยเล่าเนี่ย ดึงสองมือ ดึงสองมือตัว ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้นดึง ฮือ ฮือ ว้าว ว้าว เอาดึงขึ้น ดึงขึ้น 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 สาวขึ้นไหม เอามือสาวอันทางล่างขึ้น เออ ดึง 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 เอาดึง เอาดึง ท่านได้สุด เอาบ่สุด จากอัน เอา เอา เย้ เอาปล่อยลงเบิ่งกันนะบัดนี้ วันเกิดคุณยาย สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่สุคน มื้อนี้ โอ้ย เมื่อยจากการเป็นไข้ อันมื้อนี้เป็นวันเกิดคุณยายเด้อค่ะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณยายเขี้ยมของเรานะคะ อายุครบ 81 ปีพี่น้อง เบิ่งเค้กตะมุตะมีบ่ เค้กสวยมากเลย เดี๋ยวถ่ายไปจากภาพ สวย บัดทีนี้ก็เลยสิมาเซอร์ไพรส์คุณยายเด้อค่ะ เช่นเดิม อันนักเซอร์ไพรส์เนาะ นักเซอร์ไพรส์ อันหัวเต่าเค้กออกจากรถ นักเซอร์ไพรส์ บัดนี้สิมาเซอร์ไพรส์คุณยาย เว้าแฮงบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ มื้อนี้ก็มีเมนูอันหมูกระทะกับอันยำเด้อค่ะ ง่ายๆ แบบง่ายๆ อันสิมาเซอร์ไพรส์ว่าเค้กเนี่ย มันมีหยังอยู่ในเค้ก คือแบบว่าสิให้คุณยายเป็นผู้จัดการเปิดเองนะพี่น้อง ดึงขึ้นเอง ลาวสิตกใจบ่ว่าข้างในเค้กมันคืออีหยัง อาจสิเป็นระเบิด อาจสิเป็นอันนั้นก็ได้ ดึงขึ้นแล้วแตกตุ๊บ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  กับประทัดแหมก็ได้พี่น้อง ถ้าไปเบิ่งเด้อ ถ้าไปเบิ่ง ถ้าไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยว สิถือไปเดี๋ยวนี้ละ น้อง เฮามาจุดอันเทียนก่อน เทียนก็จะเป็นไฮโซคัก เฮ็ดดีดี สวยๆ เทียนก็ได้ ติดง่ายพร้อม เทียนไฮโซคักพี่น้อง สวย ไปเลย บัดนี้เฮาไปเซอร์ไพรส์เลย อึ๊บ นี่ เดี๋ยวแอบมาทางนี้ก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิเห็น แอบมาทางนี้ แทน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  Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you คือไปยิ้มได้ล่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ้าว อธิษฐานเอานะคะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โอ้ย เมีย บ่มีหยังดอกพี่น้อง เซาไข้ไหม ขอให้คุณยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ เด้อ ขอให้อายุฮอด 100 ปี ปีนี้เท่าไหร่ยาย 18 ปี โอ้ย บ่แม่น 81 ปียังแจ๋วจ้า เอามองกล้องหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง เอาลงอีกหน่อยนะเค้ก บังหน้าโพด เอามองกล้อง หนึ่ง สอง โอเค 81 ปีนะคะ เอาวางเค้กไว้บัดนี้ เบิ่งกันน่ะ เค้กงามบ่ อุ้ย เป่าเค้กก่อนบ่ได้ลืม <laughs> เอาเป่าก่อน อธิษฐานแล้วเป่าค่ะ
ขอให้มีความสุขเด้อ
อวยพรให้หลานนำแน่ล่ะ
หลานมีความสุขความเจริญ ก้าวหน้ายิ่งๆ ไป ปรารถนาสิ่งใดก็ได้
สาธุ
เทิน
เย้ สวยไหมคุณยาย สวยบ่เค้ก ชมชม
สวย
เบิ่งหันหน้าการ์ตูนไปหาเจ้าของเมื่อน่ะ คือเจ้าตอนใส่หมวกบ่
สวยมาก
เอา บัดนี้ดึงออกกันน่ะ สิกินแหม ดึงออกเนี่ย เอาหัน หัน
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ จั่งสิ
อย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ ให้คุณยายอัน เอา สิกินเค้กได้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินเค้กบัดนี้
กินได้บ่น้อ บ่รู้จักตัวเด้อบาด
ดึงออก มันจั่งกินได้ยาย ดึงหม่องอันหัวจุกสีแดงๆ อะนะ นั่นละ ดึงขึ้นเลย มันจั่งสิอันกินได้ ดึงหันมันสิออกเป็นชิ้นๆ เลยเด้ ดึงขึ้นไหม เอาดึง ดึง ยายดึง ดึงขึ้นมาดูสิ มันสิเป็นชิ้นบ่
มีหยังขึ้นมา
เอา สร้างว่าแต่เอาเบิ่งไหม ว่าแม่นมันอยู่ในหัวหมีติ ดึง ดึงเลย คืออะไร เอา ดึงยายดึง ดึงยายดึง เอา คือเป็นตาดึงยากแท้ ว้าว ว้าว ยายน้อยมาดู ว้าว คืออีหยังอ่ะ ว้าว อีหยังแดงๆ ว้าว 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 ไปดึงซอยเล่าเนี่ย ดึงสองมือ ดึงสองมือตัว ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้นดึง ฮือ ฮือ ว้าว ว้าว เอาดึงขึ้น ดึงขึ้น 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 สาวขึ้นไหม เอามือสาวอันทางล่างขึ้น เออ ดึง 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 เอาดึง เอาดึง ทันได้สุด เอาบ่สุด จากอัน เอา เอา เย้ เอาปล่อยลงเบิ่งกันนะบัดนี้ โอ้โห Happy Birthday นะคะ 81 ปี คุณยาย โอ้ ได้เท่าใด 10,000 <laughs> โอเค ตื่นเต้นบ่ พูดนะ พูดนะ <laughs> ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตัว
<laughs> ทั้งเล่นเค้ก <laughs> เอาเด้อนางเด้อโชว์กันนะ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง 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 เอาลมพัดตึงกันนะ อีหยังก่อ สาวเต่างอยรอคอยอ้าย เบิ่งกันนะ สาวเต่างอยรอคอยอ้าย เต่างอยรอคอยอ้าย <laughs> เต่างอยรอคอยอ้าย เต่า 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 <laughs> อ้าว โอเค ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็เอาความสุข ความสนุก ความม่วนมาสู่พี่สู่น้อง ทั้งๆ ที่กะร่างกายบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดพี่น้อง เพราะว่าอันมีอาการอันคือจั่งติดไข้จากอันนักเรียนมาแหมค่ะ ก็เลย แต่กะเฮาก็ต้องเฮ็ดให้กับผู้มีพระคุณกับเฮา กับผู้ถือว่าเป็นพระในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอจบเพียงคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแม่ยาย